ก็อย่างที่อลิสว่ามันวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่เรื่องของระบบเรื่องของเอ่อบุคคลเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ
อืมคือคือคือผมว่า entertain ในการดูหนังนะ
อ่าฮะ
แต่เอ่อ
แต่จะมองมุมนั้นมันก็ได้อยู่
<coughs> เอ่อจะคือจะมองมุมนั้นก็ได้มองมุมไหนก็ได้
ค่ะ
แต่คือ ผมติดใจนิดหน่อยคือติดใจตัวนางเอกของหนังอ่ะเออคือคือจริงๆนะในความรู้สึกของผมหนังเรื่องนี้พวกเฟมินิสต์ควรจะออกมาตีอกชกตัวมากกว่าดู
เรื่อง อ่าฮะ
Fifty Shades of Grey อีกนะ
อ่ะจริงโอ้ยเล่นแรงด้วยแล้วที่ทิ้งทิ้งไปภาคสามก็รู้สึกว่าอืม
อืม <chuckles> เออ <coughs> ใช่
ก็ก็โดนกันเต็มๆเหมือนกันในเรื่องของเฟมินิน
เออคือคือโอ้โหมันมันมันบอกไม่ถูกอะคือตัวนางเอกก็แหละคือ
ไม่ใช่แค่ตัวนางเอกด้วยนะหลายๆ character
เออคือทุกตัวเออคือคือ character ผู้หญิงทุกตัวในหนังเรื่องนี้แหละเออ่คือจะคือผมไม่ค่อยชอบอะ
ทุกตัวที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ใช่ใช <laughs>
พูดตรงๆ <chuckles> แต่ว่าอย่าไปคิดเรื่องนั้นนะเอออย่าไปคิดถึงมุมนี้เพราะว่าหนังจริงๆแล้วมันต้องต้องการจะวิพากษ์เรื่องอ่าระบบเรื่องของการต่อสู้การอะไรต่างๆอย่างนั้นน่าจะ
ค่ะ
entertain มากกว่า
อือหือ
อืมแล้วไอ้คนป่วยๆอย่างผมก็ไปคิดเรื่องอื่นแทนนะครับ
คือตอนแรกที่เราดู
<chuckles>
trailer เราเราตอนแรกเรากลัวมากว่าเฮ้ยทำไม
เออ
ซี จี เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็สมเหตุสมผลที่มันเข้าไปอยู่ในเรื่องเนอะมันก็
เออ เออ ใช่แล้วมันเนียนไงคือ
ใช่ใช่
มันมันเป็นการกดขี่สตรีที่แบบแนบเนียนมาก <chuckles> ในความ
แต่เขาเป็นอย่างเงี้ยแหละหลายคนบอกว่าการกดขี่สตรีมันเป็นเพราะว่าสตรีทำสตรีเอง
เออ <chuckles> เออก็
อะไรอย่างงี้
นั่นแหละครับก็เอาละไว้ในฐานที่เอ่อเข้าใจของแต่ละคนแล้วกันนะแต่ว่าเรื่องนี้ entertain ไปดูกันเลยแล้วก็ทำรายได้ดีมากเออทำรายได้ดีมาก
ครับผม ให้คะแนน เออจริงทำอะไรได้ดีมากให้คะแนนดีกว่าค่ะ
ให้ก็ประมาณถ้าคือในความเป็นหนังในในในสไตล์ในแนวทางของมันนะ
ค่ะ
ให้ร้อยเจ็ดสิบแล้วกันเรื่องนี้
ร้อยเจ็ดสิบเต็มร้อยเก้าสิบ
ครับครับ entertain ดูได้
จำเป็นต้องดูภาคแรกไหม
ก็อาจจะต้องจำเป็นหน่อยนะ <chuckles> คือคือ
เนอะ ดูภาคแรกน่าจะสนุกกว่าน่าจะเข้าใจอะไรมากกว่า
คือคือความสัมพันธ์ตัวละครบางตัวอย่างไอ้ตัวไอ้เนี่ย
พระเอกนางเอกเนาะ
เอ่อพระเอกนางเอกหนึ่งแล้วก็อ่ามีใครอีกนะชื่อวิวใช่ไหม
อ่าวิว
อ่าชื่อวิวชื่อนู่นชื่อนี่โอ้โห
ตัวเคสด้วยหลายๆตัว
คือคือมันต้องมันต้องมีฐานหน่อยหนึ่งครับนิดหนึ่งเออ
ดูมาสนุกกว่าค่ะ
ครับอ่า <coughs> อ่า
ผ่านไปแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกประจำ Now Showing สัปดาห์นี้นะคะ
สุดยอด
Insurgent นะคะมาที่ภาพยนตร์ไทยกันบ้างดีกว่า
<chuckles> ภาพยนตร์ของคนแก่ <chuckles>
สองห้าสามแปดเอาเธอมาจีบ
อ่า อ่าอ่าเอาเธอมาจีบนะครับอลิสอลิสดูแล้วว่ายังไงคือเอ๊ะ
ครับผม เอาพี่อภินันท์ก่อนดีกว่า
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยเรื่องเรื่องอ่าเรื่องเรื่องย่อๆนะฮะ
ไหนๆพี่อภินันท์บอกเป็นหนังคนแก่ต้องให้ให้พี่อภินันท์เล่านะคะ
<chuckles> คือเอ่อมันก็เกี่ยวข้องกับเด็กคนหนึ่งนี่แหละไอ้หนุ่มคนนี้เสื้อเขียวเนี่ยเขียวอ่อนเนี่ยครับชื่อกล้องมันก็คล้ายๆมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อยไม่ค่อยชอบพ่อไม่ค่อยอะไรเงี้ยไงแล้วก็วันหนึ่งก็ทะเลาะกับพ่อแบบค่อนข้างรุนแรงนะแล้วก็ไปโทรศัพท์ไปอยู่ในตู้โทรศัพท์
ค่ะ อืม
ฝนก็ตกลงมาก็เลยกลายเป็นว่าฟ้าผ่าหรือไงก็ไม่รู้ก็เกิดปรากฏการณ์ไซไฟปุ๊บ
จ้ะ
รุ่นน้องกูเอง
<chuckles> ไซไฟปุ๊บก็ย้อนกลับเวลาจากปีสองห้าห้าแปดนะครับกลับไปอยู่ในยุคของปีสองห้าสามแปด
พี่ต้องเตรียมตัวไปออดิชั่น คงไม่มีเวลามาฝึกกีตาร์ส้มแล้วอะ แต่ไม่ต้องห่วง พี่อะหาคนสอนแทนพี่ได้แล้ว
ซึ่ง ก็ได้ไปเจอกับพ่อและก็แม่และ
เล่นกีตาร์มือซ้ายยังกับเคิร์ตโค
ในวัยหนุ่มในวัย
ครับผม
เบน
สาวนะครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งช่วงปีนั้นก็เป็นช่วงปีที่แบบโอ้โหมันก็มีความหลากหลายทางเขาเรียกทางวัฒนธรรม
ส้มนี่ยังไงเนี่ย
อือหือ
ปรากฏการณ์ทางสังคมอะไรต่างๆนานานะอืม
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็เอา
ทำไมถึงบอกว่าเป็นหนังคนแก่ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาบอกมาว่าตั้งใจทำให้กับเด็กรุ่นใหม่ดู
<chuckles> อ๋อ ก็เด็กรุ่นใหม่ดูอาจจะอาจจะคือคือแต่ว่าคนถ้าคนที่โตทันยุคนั้นน่ะเขาจะลิงก์ได้ไงลิงก์ได้กับหลายๆสิ่งที่ถูกนำเสนอในหนังอ่าเด็กยุคนี้ไม่อาจจะไม่รู้จักไง
ค่ะ อือหือ ต่างดิ ตัวหนังสือเนี่ย
อย่างเช่นเอ่อ
หลอกเราได้
เพจเจอร์อ่าแพ็คลิงก์อ่า
เพจเจอร์ค่ะ แพ็คลิงก์ อ่าตู้สติกเกอร์
ตู้สติ๊กรูปถ่ายสติ๊กเกอร์ใช่ไหมเออ
อ่า สมุดสติกเกอร์เราก็มีนะ
โอ้โห <coughs> คือคือมันมันค่อนข้างเยอะแล้วยอมรับว่าผู้กำกับทำดีนะคือเขาเก็บรายละเอียดได้ดีแม้แต่แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างละครทีวีเงี้ย
ค่ะ อือฮะ
ถ้าถ้าดูดีๆในในฉากที่พ่อนั่งคุยกับลูกเออพ่อแม่ของนางเอกอ่ะ
ค่ะ อือหือ
เออนั่งคุยกันก็มีเสียงพี่คล้าวมีเสียงทองกวาว
ค่ะ
จากละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งคือปีสองห้าสามแปดนี่ผมไม่ทำอะไรนะช่วงเย็นที่มีละครเรื่องนี้ฉายก็นั่งอยู่หน้าจอทีวี
อือหือ อ่าฮะ ค่ะ
เออแล้วก็มีแบบคือแม้แต่แบบบทพูดบางบทแบบแบบผ่านๆนี่มันก็บอกยุคสมัยได้อย่างเช่นเรื่องเอ้ยไอ้ไอ้พ่อค้าหนังสือพิมพ์ขายเด็กดมไอ้ไอ้ด่าพระเอกบอกเอ้ยดมกาวหรือเปล่าแล้วโอ้โหยุคนั้นนี่แบบเฟื่องฟูมาก
ดมกาว ค่ะ เฟื่องฟูมากของการดมกาว
<chuckles> ใช่
ค่ะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรที่ประทับใจอีก พูดมาเหมือนแบบชอบหลายอย่าง
คือเอ่อผมว่าหนังไทยเรื่องคือผมไม่ได้ดูหนังไทยมานานแล้วไงอันนี้คือแบบ
ทำไมล่ะคะ
ก็อาจจะเว้นวรรคเว้นวรรคเออเว้นเว้นวรรคนิดหนึ่งแต่กลับมา
เว้นวรรค พอมาเจออันนี้
กลับมากลับมาเจอเรื่องนี้โอ้โหเฮ้ยเราเจอความหวังใหม่แล้วเว้ย
นี
อ่า
่
คือคือหนังผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะครบรสนะ
ค่ะ
ตลกสนุกแล้วก็มีความดราม่ามีอะไรต่างๆนานา
อ่าฮะ
มีการเปรียบเทียบในเชิงของยุคสมัยบ้าง
ค่ะ
อ่ายุคสมัยปัจจุบันที่ Facebook เอยอะไรเอยไลน์เอยแล้วก็มีเรื่องของแบบ มันมันเป็นเรื่องของอารมณ์ของยุคสมัยมากกว่า
อือหือ
อารมณ์ที่มันต่างกันอย่างเช่นนางเอกเนี่ยอ่าไอ้เอ้ยไม่ใช่นางเอกสิตัวของใบเฟิร์นใช่ไหมที่เล่นเป็นส้มนะเออที่เล่นเป็นส้มเนี่ย
ค่ะ ฉันว่าข้อความเนี่ยนะ
เอ่อทำไมต้องนัดเจอ
อธิบายทุกอย่างไม่ได้หรอก
ต่อหน้าต้องบอกเรื่องราวเล็กๆน้อยๆต่อหน้าคนเงี้ยทั้งๆที่แบบโทรไปบอกก็ได้
ครับผม อืม
เออแล้วมันมีความสำคัญนะในในในยุคแบบแบบนั้นน่ะ
ค่ะ แคสเป็นยังไงบ้างคะ
หรือ แคสผมว่าโอเคนะ
ไหนดูดิ รู้สึกแหละ
คืออาจจะคือเอ่ออาจจะเป็นนักแสดงที่เราไม่คุ้นหน้านะฮะดาราเกือบทั้งหมดในหนังเนี่ยก็คุ้นๆมีอยู่คนสองคนมั้งมีใบเฟิร์นเนี่ยคุ้นแน่นอนอีกคนหนึ่งก็
เอ้ย พระเอกก็เล่นละครมา
เอ่อพระเอกก็เล่นละครมาใช่ไหมแต่เราไม่คุ้นในหนังใหญ่ไงเออนี่คุณคุณอ่ำอมรินทร์หรือเปล่าครับ
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เป็นไงก็คือคือคือเป็นนักแสดงทุกคนที่แบบน่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุ้นคนเดียวคือคุณเกรียงศักดิ์
<laughs> ค่ะ
เหรียญทองเนี่ยเอ่อนักพากย์เนี่ยคุ้นแกอยู่
อือหือ
อืมเสียงก็คุ้นแล้วแหละอืม
อ่าฮะ แต่แต่ทำไมทีมการันตีให้คะแนนเนี่ยคือค่อนข้างถือว่าน้อยล่ะ
แคทไม่มีปัญหา
แล้วก็ติดปัญหาเรื่อง cast ทำไมพี่อภินันท์ถึงไม่ติดทำไมเขาถึงติดคิดว่า
อ่า คือคือเขาเขามีรสนิยมที่ดีในการดูหนัง
อ๋อเขามีรสนิยมแบบทีมการันตีนั่นเองเราไม่สามารถนิยามอะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณจีมาเคลียร์ส่วนตัวนะคะ
<laughs>
จุดนี้
เปล่าเปล่าเปล่าคือคือคือมัน
<laughs>
ก็ไม่รู้อะ คือการดูหนังเรื่องหนึ่งมันก็ต่างกันอยู่แล้ว เราไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
อือหือ
ชอบ ๆ ๆ คือผมชอบแล้วกันนะ อืม
ชอบเลย
ชอบครับชอบ แล้วก็คือ เอ่อ ให้ ให้กำลังใจทีมงานเลย แบบให้กำลังใจไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เอ่อมัน
ไม่ได้ spoil
เอ่อ ไม่ได้สปอยล์นะ แบบ แบบเออ
อ่า
คุณทำได้ดีจริง ๆ ว่ะอ่า
ค่ะ
คุณเก็บรายละเอียดได้ดี หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับ Alternative เอ่อ Age นะครับ ก็คือยุคปี สองห้าสามแปด อินดี้เบ่งบาน แล้วคุณก็เก็บรายละเอียดมาได้ดี โดยเฉพาะเรื่องของเพลง
นี่
เรื่องการใส่เพลง การใส่อะไรเงี้ย มันก็
ค่ะ
Nostalgia ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่
อืม
คือสำหรับลิสเนี่ย
อาลิสอะ
สองห้าสามแปด ตอนนั้นคือแบบ
เป็นอะไรอยู่ตอนนั้น
สี่ขวบ
อ๋อ
แต่ว่า
โอ้โฮ
แต่ว่าคือพูดถึงเราก็ทันหลาย ๆ อย่างในหนังนะคะ คือไอตัวเพจเจอร์แพ็คลิงอาจจะไม่ได้ทันเต็ม ๆ แต่ว่าเรื่องของสติกเกอร์
อา <coughs>
เรื่องของเพลง เรื่องของบรรยากาศโดยรวมเราก็ยังทันแหละคือคือ
อา อาฟังพี่ป๊อดยังยุคนั้นฟังแล้วใช่ไหมโอ้โฮ
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วเราเราชอบเพลงตั้งแต่เด็ก แต่ว่าคือหมายความว่า
อ๋อ
คือถามว่าอินไหมก็ก็ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเราเราชอบอะไรแบบนั้น
อืม
เราชอบที่สมัยก่อนแบบต้องมีคนโทรเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อาโทรเข้าบ้านแล้วพ่อรับสายบอกเฮ้ย
เออใช
ส่วัสดีครับ นี่บ้านวุฒิชัย
<laughs>
มนตรี
เราเราเองก็มี moment เหล่านั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อา
คือพูดถึงเรารู้สึกว่า message ที่ผู้กำกับหรือว่านักแสดงหรือตัวละครหลาย
<coughs>
ๆ ตัวต้องการจะสื่อหรือประเด็นหลาย ๆประเด็นที่มันแทรกอยู่ในหนังเนี่ยเราเราชอบ
อืม อะฮะ
เออแต่ว่าคือถ้าถามถึงเรื่อง cast เราก็รู้สึกว่ามันสามารถไปได้สุดกว่านี้เออได้เยอะกว่านี้ในหลายในหลายมุมนะคะ
อ๋อ ได้เยอะกว่านี้นะอืม เซฟไหม save cost หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือไง?
เออแต่กำลังจะบอกว่าคือเรารู้สึกว่าเขาทำกำลังพอดีในแง่ของสิ่งที่เขามีอ่ะคือเขาไม่ทำเกินตัวเราเลยรู้สึกว่าหนังมีมีความพอดีเออ
อืม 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 อาพอดี ๆนะ
พอดีคือใช่ใช่
เออ อันนี้คือการเปิดตัวของผู้กำกับโฆษณาใช่ไหม ผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเออ
พี่เสือเนี่ยจริงๆพี่เสือทำมิวสิกวิดีโอมาแล้วก็มีทำทำงานหลายอย่างเหมือนกันค่ะใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาอยากทำภาพยนตร์
อืม <coughs> อืมอืม ๆ อ๋อโอ้โฮ
ใช
คุณมาถูกทางแล้วคุณเสือครับ
่ ใช่
คุณจะเป็นเสือตัวต่อไปในวงการหนังครับ
<laughs>
<chuckles> จริง ๆ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลย เออ
โอ้ยสวยงามเดี๋ยวก่อนแต่คือจริงๆอลิสกำลังจะบอกว่าคือเรารู้สึกว่าคือหนังเนี่ยคือถ้าคนเข้าไป
<chuckles>
expect ความ perfect อะ
เอ๊ะ มีมีเสียงฮิ้ว ๆ ด้วยว่ะ
มีเสียงเป็นวิวจากทีมการันตีอีกครั้งนะคะคือจะบอกว่าคือจะบอกว่าคือเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่ทีมการันตีให้เหมือนกันนะเพราะว่าคือถ้าเข้าไปหาความ
<laughs> อืมอืม ๆ
perfect
อืม
ของหนังไทยสไตล์นี้อาจจะไม่ได้
เอ๊ อาเพอร์เฟกต์เปล่าครับคุณจีนครับ
เรา
<chuckles>
<laughs> เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นเหมือน friendship อะเออคือไม่คือไม่ว่า
อืม
friendship มันจะมันจะออกมาในสภาพไหนจะเปียกน้ำจะโดนฉีกอะไรเงี้ย
อาๆอา ๆ ฟังความเปรียบเทียบที่งดงามนะ <chuckles>
ยังไง ยังไงยังไงมันก็ยังสวยงามสำหรับคนอ่านเสมอเรารู้สึกนะแล้วเรารู้สึกว่าคนไทยช่วงนี้ในในช่วงปีที่ผ่านมารวมถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังโหยหาอดีตค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ก็เออ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจเข้าไปโหยหาเนี่ยยังไงก็ได้เต็มๆยังไงคุณก็ออกมาพร้อมกับ
อืม
รอยยิ้มอะไรดีๆอยู่แล้วแล้วก็จะมองข้ามหลายๆสิ่งที่คุณแบบไม่โอเคไปเลยอะ
โอ้โฮ นี่แหละครับคือมุมมองที่โอเค
สำหรับเรานะ แต่ถ้าจะหาอะไรใหม่ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะมันคือการกลับเข้าไปหาอดีตอะไรเงี้ยแต่จะได้ประเด็นสะกิดใจที่สอนสอนเราเหมือนกัน
เออแต่ว่าคือ ไม่ไม่มันมันมันคือคือเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ซึ่งผมรู้สึกเลยนะ
ค่ะ
ผู้กำกับเนี่ยเปรียบเทียบยุคสมัยได้แบบไม่ไม่วิพากษ์แต่ว่าบอกคือคือคล้ายๆถ่าย
กำลังพอดี
ถ่ายถ่ายบอกให้รู้เฉยๆอย่างเช่นการเข้าห้องสมุดน่ะ กับการ Google เงี้ย ใช่ไหมเราเราพูด
เรายังเข้านะ
ไม่ไม่คือคืออาจจะเป็นส่วนน้อยไงเออแต่ว่าคือหนังมันพูดถึงโดยที่ไม่
ค่ะ
เขาเรียกอะไรไม่จัดเออไม่เออไม่จัดไม่ตัดสินไม่อะไรทั้งสิ้นแต่ทำให้เห็นภาพว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะยุคนี้กับยุคนั้นอย่างเงี้ยเงี้ยเออบางทีอาจารย์
ไม่ยัดเยียดอ่าไม่จัดไม่จัดขนาดนั้นค่ะ อือฮึ
Google เองแกก็พูดผิดพูดถูกเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ให้คะแนนเลยดีกว่า
ให้คะแนนก็เอาผมให้แข่งกันเลยเลยก่อน
หึ
ให้ให้ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าแล้วกัน เรื่องนี้
เพื่ออะไรอะคะเพื่อคะแนน
<laughs> ก็ ก็มากกว่า Insurgent เมื่อกี้ไงหน่อยหนึ่งนะแนะแนะนำไปดู
ร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าครับ
ขอไม่ทวนแล้วกันนะคะเลขนี้
คืออย่างนี้ พอดีมันเป็นช่วง Asia Rama นะไหมต่อไปเนี่ย
ค่ะ
พี่ Asia Rama เนี่ยเขาชอบให้คะแนนแปลกๆผมก็ให้ตามเขาบ้าง เขาให้อย่างเช่น สี่จุดสองจุดห้า อย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ใคร ใครลองไปตามดูนะครับ
ดีค่ะพี่จีนดีค่ะเดี๋ยวส่งต่อให้พี่จีนเลยดีกว่านะคะกับช่วง Asia Rama และนี่คือ Now Showing ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
ไม่ต้องมีคำใดๆเพื่อมาอธิบาย เพียงแค่แววตาที่มาจากเธอก็รับรู้คำตอบว่ารักเธอมันเป็นเช่นไร
มึงเอาเพลงนี้ไปฟังเลยอัศนีนูโวไมโครเพลงจิโกอกหัก
โทษทีนะเจกผมเอาเธอ alternative อะ
และนั่นคือ Now Showing ประจำสัปดาห์นี้นะครับใครไปดูมาแล้วมีความเห็นอื่นๆส่งเข้ามาได้นะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะส่วนตอนนี้ก่อนจะไปดู Asia Rama กันนะครับเราไปดูคำใบ้หนังในซองกันต่อนะครับคำใบ้แรกคือรักต้องห้ามข้ามเชื้อชาติคำใบ้ที่สองคือเธอเสียเธอไป จากระเบิด คำใบ้ที่สามคือรถถังอ่ะคิดถึงเรื่องอะไรส่งมานะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับส่วน Asia Rama ในสัปดาห์นี้จะว่ากันด้วยเรื่องของวงการหนังญี่ปุ่นนะครับกับนักบู๊อันดับหนึ่งของวงการหนังญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าทักซากางูจินะครับเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันในช่วง Asia Rama เลยครับ
Asia Rama ภูมิใจเสนอทักซากางูจิยอดนักบู๊อันดับหนึ่งแดนอาทิตย์อุทัย ถ้าพูดถึงวงการหนังบู๊ญี่ปุ่นชื่อของทักซากางูจิคือชื่อเดียวที่อยู่ยงคงกระพันมาหลายปีทักซากางูจิเป็นทั้งนักแสดงแอคชั่น สตันท์แมนและผู้กำกับคิวบู๊ที่มีผลงานมาอย่างยาวนานแม้หนังแอคชั่นของญี่ปุ่นจะไม่ได้รับการยอมรับเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนและฮ่องกงแต่ชื่อของซากางูจิก็ไม่มีใครในวงการนี้ที่ไม่รู้จัก ก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิง ทักซากางูจิ หรือทาคุซากางูจิ เคยเป็นนักศิลปะป้องกันตัว ที่ฝึกวิชาต่างๆมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการชกมวย คิกบ็อกซิ่ง หรือวิชามวยจีนเส้าหลิน นอกจากนั้นก็ยังฝึกศิลปะการป้องกันตัวแบบของญี่ปุ่นอีกด้วย โดยเส้นทางในวงการบันเทิงของซากางูจิ เริ่มต้นขึ้นในปี สองพัน เมื่อเขาได้พบกับริวเฮคิตามุระผู้กำกับหนุ่มหน้าใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จักเลยในตอนนั้น ซึ่งทั้งสองร่วมกันสร้างโปรเจกต์หนังบู๊ทุนต่ำที่ชื่อ Versus ขึ้นมาด้วยกัน ด้วยเงินทุนเพียงหมื่นเหรียญหรือประมาณแค่ สามแสน บาท Versus ที่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย แต่นำเสนอคิวบู๊แบบสุดโต่งยาวเหยียด กินเวลาแทบจะทั้งหมดของหนัง ซึ่งนำแสดงโดยทักซากางูจิ และเพื่อนๆนักบู๊ของเขาได้กลายเป็นตำนานของหนังทุนต่ำในประเทศญี่ปุ่น และโด่งดังไปทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นหนังเขาสุดฮิตเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์โลกไปแล้ว และส่งให้ชื่อของริวเฮคิตามุระกับซากางูจิโด่งดังขึ้นมาพร้อมๆกัน และหลังจากผลงานชิ้นนี้ คิตามุระสามารถก้าวขึ้นไปเป็นคนทำหนังระดับโลกได้อย่างเต็มตัว มีผลงานทั้งที่ญี่ปุ่นและในฮอลลีวูด นอกจากนั้นก็ยังได้จับงานใหญ่ๆมากมาย
I was having a dozen the night I shot your father. Always come at a great price. Lupin the Third.
ส่วนตัวของซากางูจิก็ยังคงเน้นการทำงานอยู่ในวงการหนังญี่ปุ่นเหมือนเดิม ทั้งกำกับคิวบูให้กับหนังเรื่องต่างๆ และรับบทสมทบในหนังฟอร์มใหญ่หลายๆเรื่อง แต่เวทีที่แท้จริงของเขาก็ยังคงเป็นโลกของหนังเขาญี่ปุ่นเหมือนเดิม นอกจากนั้นก็ยังได้มีโอกาสสร้างหนังเป็นของตัวเองด้วย ผลงานส่วนใหญ่ของซากางูจิ